ในหนึ่งวันเนี่ยค่ะเราจะมีสภาวะอารมณ์เนี่ยที่มากระทบต่อจิตใจเราเยอะแยะมากมาย แล้วก็อยู่ที่ตัวเราอีกค่ะว่าเราจะมีความหลงไปกับอารมณ์นั้นน่ะได้นานขนาดไหน บางคนก็ไปติดอยู่กับทุกข์ทุกข์ทุกข์แล้วทุกข์เล่า ทุกข์อยู่นานนานกับปัญหาบางปัญหา บางคนก็สนุกสนานร่าเริงหลงระเริงไปกับความสุขมากจนเกินไป บางคนก็จมอยู่กับความเศร้านะคะ ซึ่งต้องขอบอกว่ามันเป็นสภาวะที่จิตเราไปติดอยู่กับอารมณ์นั้นๆนะคะ วันนี้เพจกฎแห่งจิตใจเคล็ดลับปรับสมดุลชีวิตจะเป็นเพจหนึ่งค่ะ ที่ชวนทุกๆคนเนาะมาเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายว่าเรามี2ส่วนเนาะคือส่วนของร่างกายและส่วนของจิตใจนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่ขับเคลื่อนเราแล้วก็มีผลกระทบต่อตัวเรามากที่สุดคือสภาวะจิตใจ เวลาสังเกตง่ายๆ ถ้าเราอยู่กับความทุกข์เราติดอยู่กับปัญหานะคะ หลายๆคนก็จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย หลายๆคนก็จะรู้สึกว่ามันโฟกัสแต่กับปัญหานั้นๆ ว่าวันนี้เราไม่สามารถที่จะมีสติอยู่กับสภาวะอารมณ์นั้นๆได้นะคะ บางครั้งนะคะการฝึกทำสมาธิกับตัวเองบ่อยๆ ฝึกสัมผัสตัวเองบ่อยๆ ก็จะทำให้ตัวเรานะคะ เป็นคนหนึ่งที่รู้จักตัวเอง เป็นคนหนึ่งที่รู้จักตัวเอง แล้วเป็นคนหนึ่งที่จะ control สภาวะอารมณ์ของตัวเองได้ แล้วก็รู้ว่าอะไรควรเก็บไว้และอะไรควรปล่อยออกนะคะ สภาวะอารมณ์แบบไหนที่ควรเก็บไว้ สภาวะอารมณ์แบบไหนที่ควรที่จะปล่อยออกนะคะ ในเรื่องของวันนี้เราควรที่จะเปิดประตูรับความโชคดีค่ะควรที่จะเปิดประตูรับความโชคดี การที่วันนี้เราจะใช้จิตใจของเราได้ จิตใจจะมีพลังได้ก็ต่อเมื่อเราอะค่ะรู้จักที่จะโฟกัสเป็น ถ้าวันนี้เราฟุ้งซ่านอะเราคิดนู่นคิดนี่เยอะแยะไปหมดในแต่ละวันนะคะ มันก็จะทำให้จิตใจเราไม่มีพลัง การที่วันนี้เราจะประสบความสำเร็จกับสิ่งใดสักสิ่งหนึ่ง เรื่องใดสักเรื่องหนึ่ง หรือโปรเจกต์ใดๆที่ทำอยู่ จิตใจเราต้องมีพลัง ฉะนั้นแล้วอะค่ะ วันนี้เราต้องมารู้มาสัมผัสมารับรู้ตัวเองว่าสภาวะอารมณ์ที่แท้จริงของแต่ละวันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง ติดอยู่ในอารมณ์ไหนบ้าง อารมณ์ทุกข์ อารมณ์สุข อารมณ์แบบเป็นกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องเป็นคนหนึ่งที่สามารถสัมผัสสภาวะอารมณ์ตัวเองได้ แล้วต้องรู้วิธีการขจัดหรือเคลียร์ขยะนั้นๆให้เป็น แล้วเคลียร์ขยะนั้นๆให้ได้ ถึงจะทำให้การโฟกัสเป้าหมายของเรามีพลังมากขึ้น หรือเรียกง่ายๆว่าเมื่อไหร่ที่สภาวะจิตใจเราอะค่ะสามารถที่จะ มีเป้าหรือว่าโฟกัสพุ่งเป้าไปยังสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาได้เพียงอย่างเดียว สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้เร็วขึ้น